สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่เปิดค่าสินสอดไม่ต้องเดากันอีกแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงชื่นชอบนักร้องสาวคนเก่งคนนี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ต้องอดทนกับทุกเรื่องที่เข้ามาเป็นอย่างมากสำหรับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนักร้องสาวที่ตอนนี้เตรียมตัวเป็นคุณแม่ซึ่งหนุ่มยิวแฟนหนุ่มสุดหล่อก็คอยดูแลไม่ห่างหลังจากที่ประกาศว่าตอนนี้เป็นคุณแม่สาวเจนนี่ก็ออกมาตอบคำถามกับเหล่าแฟนคลับโดยสาวเจนนี่ออกมาตอบคำถามของเหล่าแฟนคลับเรื่องสินสอดและวันแต่งงานโดยสาวเจนนี่เผยว่าทำไมต้องถามค่าสินสอดให้ผู้ใหญ่เขาตกลงกันเองดีกว่าสินสอดมากน้อยไม่สำคัญใช่ค่ะให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจกันเอาเองเลยสำหรับแต่งงานกันตอนไหนอันนี้แม่ๆเขาไปดูฤกษ์มาเป็นวันที่ 11 พฤศจิกายนค่ะงานนี้รอชมโฉมแต่งงานสุดน่ารักของคู่นี้รวมทั้งรอเห็นโฉมหน้าของเบบีตัวน้อยของสาวเจนนี่ว่าจะเป็นเพศไหนต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก jam.com ขอบคุณค่ะ